สบายดี สบายดีสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยอธุจ้า โดยขอบใจเด้อที่ทุจ้าเด้อ ขอบใจเด้อวาสนาตาจื้น ตาจื้น <laughs> วาสนาตาเทิบอันนี้บอก วาสนาตาเทิบ อธุจ้าบ่ดุบ่ เอ้ยอีหลาอยากดิ่นเต่าบ่เต่าเอ้ยเต่านี่ เฮ้ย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 อ้าเต่าคือกันแท้นี่เต่าคือกันกับคนแน่นี่บ่ คือกันกับคนแน่นี่ <laughs> คือกันกับวาสนาแน่นี่บ่ มาละ มา เต่าน้อยคือกันกับวาสนาเท่นี่ คือกันเท่นี่คือกันเท่นี่ตึ๊ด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  อ่าขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะเต่าคิวกูแล้วเต่าคิวกูแล้วอ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่ะกุ๊ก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  ค่อยสิกลุ่มเต่านั่นน่ะ ให้แท้ ให้แท้ มาละ จ๊ะเอ จ๊ะเอ เต่าวางหาเลยค่ะเต่าวางหาเต่าวางหาแล้ว ดิ้ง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 ดึง ดึง ดึงว้ายเต่าใหญ่กว่าคนอ่ะนี่เต่าใหญ่กว่าคนอ่ะ เต่าใหญ่กว่าคน อึบอึบเบิ่งแมวออกให้ก่อนนะอ่ะหันมาหันมาหันมาเอาเต่า ให้เท ให้เท จ้าเอ จ้าเอพี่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 ลูกอะพี่ วาสนาจะจืด นี่นี่เต่าอยู่ทางนี้ลูก คานบ่นะอีหลาคานบ่ อ่ากิ่งไปนั่นน่ะนะโอ้แล้วแต่สิเฮ็ด พี่พี่มาเอาทางนี้ มาเอาทางพี่ กาบกาบกาบเปิดกับกาบก็ เปิดกับกาบก็ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
โอ้ยโอ้ยนั่นแหละ ไม่เห็นหนังเป็นโรคเลย ว่าไปดินอกไป
ฮ้อนจ้ะฮ้อนอยู่ข้างนอกยังฮ้อนกว่านี้ เฮ้ย ใช่ อยากไปบ่
เอากบก่อน เอากบก่อน อ่ากี่มันบอก
เออกินไหม กินบ่ กินน้ำนาสาวบ่ กินไหม จีสาวพันบ่ได้ ทำสื่อฮะ
อ้ามันขาวด้วย
แซ่บได้มันขาว อีหล่ากินมันบ่
ชุบหมู
ชู เอาข้ามไปทำอยากกินมันทำนะข้ามไป ไอทิดมาแล้วว่าไอทิด เขาพัดเพิ่นสองมือยังมาอยู่ ตึ๊ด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  ใช่ลูกใช่ตึ๊ดตึ๊ดเต้นติ๊กตักว่าตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แพนเพิร์ดหน่อยเวลาถ่ายไปได้ทะลุเบิด กระโตเพิ่นน้อยมันเพิ่นใหญ่ รวม เหลื่อม อีอีหล่ายืนห่างบ่ลูก อีหล่ายืนห่างบ่ ฮ้อนได้แม่จอย เมื่อยเด้ ฮ้อนคือสิเป็นลมแท้อันนี้ ฮ้อนเด้ นอนแช่น้ำซะบ่นี่ นอนแช่น้ำซะบ่
ชื่ออันนั้นดิเฮ้ย อันอันผลิตของกลางไหม
เอ้ยของยายอ้วนนะ
บ่
มาสูบกว่า
ไม่ใช่อะไรหรอ
เปิดน้ำใส่ แต่ง่วได้สิมากิน
อืม
เนาะ ไปบ่วัดบ่ไหวแล้วแม่จอยนี่ อึบอึบอึบขันมาขันมาขันมาดิขันมา ขันมาได้แม่ ขันมาเถอะแม่ อึบอึบ มาดูหลานมา มาเลย มาเลย โอ้ยเมื่อยแล้ว ปุ้งแตกเอาแตกเอาอีพ่อจะเพิ่นเก็บปุ้งมาแต่สิได้ เสาร์นี่กาหัวใจจนสิบาย
สงสัยลึกอีกจ้ะ สงสัยเราลึกอีกคืน ลึกหักไม่ไหลตายจ้ะ
ตั้งขี่นั่นนี่แล้วเนาะ บุญแล้วนี่
อุ้ยสิสองขวดแบ่งกันครับพี่ เราจะไม่ใจดินกี่ครั้ง เออ
โทษทองน้องมาต่ำหุ่งไว้ปะ
อารมณ์เกรงใจชาวบ้าน ทำเรื่องง่ายๆเนาะ
จมอย่างดี บ้า หันหน้ามาแน่เฮ้ยหันหน้ามาแน่
อืมเราอย่าง บอก
อังจะอังจ่าอยู่ดิ
อืม
จมยังเฮ้ยจมยัง โอ้ยกอดคอเลยกอดคอหอมแก้มมาได้แล้วกอดคอหอมแก้มแล้วแหละมาไหมตา ให้ยังไพ่ให้ให้ เฮ้ยดีว่ะ มาหน่อย ข้ามาหน่อย ข้ามาหน่อยดุ อีหลาให้ยัง อีหลาให้เฮ็ดหยัง ขี้ได้เด้ ขี้ได้ได้ให้ มันได้งามพอดี เมื่อยจมเมื่อยเมื่อยให้จมบ่บัดนี้ มาเด้อ จ้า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 บ่นี่บ่ มาเด้อ อีหล่าเมื่อยให้บ่ เมื่อยให้จมบ่บัดนี้ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เสืองามน้องยังไม่ได้ซักบ่ล่ะเสืองามนะ เสืองามเสืองามแม่ก็อยู่มาให้มื้อนั้นยังไม่ได้ซักอยู่
น้องเงียบไปเลยเงียบไป
แง้มมาอยู่ข้างนอก ไอ้ป๋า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 บอกจมยัง จมยัง จมยัง บ่ จมกี่ฮอดพ่อบุญบ่ จมกี่ฮอดอีพ่อบุญบ่อีพ่อบุญไปเหนืออีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ อีพ่อบุญไปเหนือไปป้าอีดาอีกแล้วนี่บ่ บ่ หอมยังบ่ทันได้ชื่นใจซ้ำบ่ ไปอีกแล้วบ่ ฮิ เฮ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง จ๊ะ จ๊ะเอ๋ให้ไผ ลูกให้ไผ เครียดไผลูกเครียดไผ งอแงแล้วงอแงแล้ว สินอนแล้วป้าลุงเอ้ยผู้งอแงอยากกินแมม นอนแล้ว เห็นไหม นอนอยากนอนงอแงอยากนอน กินแมมมาลูกบ่ อยากกินแมมบ่ สักหอนดีอะดอโอ้ กินมาหน่อยกิน มันฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้ย เอากว่าเดือนห้า เดือนสามเดือนสองเดือนสาม ปีกายนี่ช้ำนี่หนาวจนฮอดนั่น พี่น้องเนาะปีนี้ฮ้อนขนาด วันนี้ก็อยากงอแงแน่หน่อยนึง อยากนอน อยากนอนได้งอแงบ่ลูกบ่ว่ะ อีหลาอยากนอนบ่ อีหลาอยากนอนบ่ลูกบ่ อยากนอนอีหลาเลยงอแงบ่ลูกบ่ หึ หึ กินแม่มสินอนแล้วบ่ลูกบ่ กินลูกละกินกินแล้วนอนเด้อ ตัวตัวกัดมันเนาะ เป๊ะแหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าหลานน้อยนอนแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ ลูกสาวป้าจ่อยนอนแล้วสินอนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป้าจ่อยเว้าอยู่บ่ยาเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ เพิ่นสิบ่นอนอีกเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นนอนกลางเว้นก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่ติดตาม ป้าจ่อยมาตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาว่าเมืองคลิปน้องวาสนาตลอดมาเนาะ เลี้ยงวาสนามาจนสิฮอดหกเดือนแล้วเนาะป้าลุงกะ มึงคลิปป้าจ่อยตลอดมาแหละพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วเนาะกล่าวคำว่าสบายดีป้าลุงเนาะ